สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนเก่าสายมืดทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเก่าเรื่องกุเร็นกองทัพปราบปีศาจตอนที่2ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกแก๊งบัวแดงกำลังจะตรวจสอบข่าวลือว่าเจ้าเมืองบุไรเป็นปีศาจจริงหรือเปล่าและในระหว่างที่พวกเรกกะกำลังเดินทางไปที่ปราสาทของเจ้าเมืองคนนี้พวกเขาก็ได้เจอกับเจ้าของโรงแรมที่ดูท่าทางน่าสงสัยคนหนึ่งและเจ้าของโรงแรมคนนี้ก็ได้ชวนพวกเรกกะให้เข้าพักที่โรงแรมหรูของเขาฟรีๆแถมยังเลี้ยงอาหารดีๆมากมายให้กินอีกด้วยแต่ก็แน่นอนว่าของดีมักไม่ค่อยมีถูกของถูกมักไม่ค่อยมีดีแถมของฟรีจริงๆในโลกนี้ยิ่งไม่ค่อยมีเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเจ้าของโรงแรมได้ใส่ยานอนหลับเอาไว้ในอาหารให้พวกเรกกะกินแต่ก็มีแค่อากาเนะกับฮารุกะเท่านั้นที่หลงกลคนอื่นเขารู้หมดว่านี่เป็นกับดัก และตัวจริงของเจ้าของโรงแรมก็คือมือสังหารของบุไรที่หน้าตาจริงๆก็อุบาทไม่แพ้หน้ากากของมัน หรือไม่ก็อาจจะอุบาทกว่าแถมฝีมือของมันก็ยังห่วยเหมือนกับหน้าตาของมันอีกด้วยแต่เหมือนว่ามันจะเก่งในเรื่องลอบกัดมันได้แอบพ่นก๊าซเหม็นใส่พวกเรกกะแล้วก็ฉวยโอกาสนี้หนีไป
ほなさようなら。
และเมื่อพวกเรกกะรู้ว่าบุไรรู้ตัวแล้วว่าพวกเขากำลังจะมาพวกเรกกะก็เลยซ้อนแผนไม่บุกไปลุยซึ่งซึ่งหน้าแต่ได้แอบเปลี่ยนตัวกับหญิงสาวในหมู่บ้านที่ต้องไปถวายตัวให้กับบุไรและเมื่อพวกเรกกะเห็นเขี้ยวที่เต็มปากกับตาที่แดงมากพวกเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าบุไรต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอนและพอบุไรเห็นหญิงสาวชาวบ้านที่ดูเคร่งขรึมและมีท่าทีพร้อมรบอยู่ตลอดเวลาเขาก็รู้ได้ในทันทีเหมือนกันว่าหญิงสาวพวกนี้ก็ต้องไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกัน และถึงแม้พวกเรกกะจะเตรียมตัวมาอย่างดีแต่พวกเขาก็คาดไม่ถึงว่าในห้องนี้จะมีกับดัก เพราะว่าตดเหม็นลูกน้องคนสนิทของบุไรที่ถ้าจะพูดให้ดูดีก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่รอบคอบและไม่ชอบเสี่ยงถ้าไม่จำเป็นแต่ถ้าจะพูดให้ดูแย่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ขี้ขลาดแล้วก็ชอบเล่นลอบกัดได้สร้างกับดักนี้ขึ้นมาเพื่อให้กับเจ้านายของมันเอาไว้ใช้ พวกบัวแดงทุกคนตกลงมาในเขาวงกตนี้แล้วก็ต่างกระจัดกระจายกันไปทั่วมีแต่คุเรหะกับเรกะเท่านั้นที่ตกลงมาในตำแหน่งใกล้ๆกันตอนนี้เรกะก็เลยถือโอกาสชวนคุเรหะเข้ามาร่วมทีมบัวแดงอีกครั้งซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเวลาที่จะช่วยกันหาทางหนีมากกว่าไม่ใช่เวลาหาสาวๆมาเข้าฮาเร็มเพิ่มเข้าทีมเพิ่มบุไรก็เลยมาขัดจังหวะด้วยความหมั่นไส้ แต่จริงๆแล้วคุเรฮะก็เกือบจะใจอ่อนอยู่แล้วเธอก็เลยปามีดใส่มันโทษฐานที่มาทำให้เสียฤกษ์ แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วบุไรก็ได้ต่อยคุเรฮะกลับจนหน้าหงายจนเธอสลบไปภายในหมัดเดียว เรกกะก็เลยกระโจนเข้ามาโจมตีด้วยความโกรธที่บังอาจมาทำให้ว่าที่สมาชิกใหม่เกือบเสียโฉมแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันจากนั้นบุไรก็ได้ใช้เพลงดาบพิฆาตฟันเรกกะทิ้งผู้หญิงแค่หน้าหงายแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ตัวขาดสองท่อนไปซะ
貴様の死の時だ。滅大王じゃ。
แต่ก็มีเซอร์ไพรส์เห็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเรกกะก็เป็นนินจาเขาได้ใช้วิชาคาถาแยกเงาหนึ่งร่างเพื่อหลบการโจมตีแล้วก็แอบย่องมาแทงบุไรจากข้างหลัง แล้วเรกกะก็จัดการกับบุไรลงได้ตอนนี้เรกกะก็เลยมาสานต่อเรื่องที่เขาคุยค้างเอาไว้กับคุเรฮะและเนื่องจากคุเรฮะประทับใจในความเก่งของเรกกะจากที่จะใจอ่อนอยู่แล้วตอนนี้เธอก็เลยละลายเลยเรกกะก็เลยได้เธอเข้ามาร่วมทีมสมใจวันต่อมาณเดชน์ก็ได้คาบเครื่องประดับชิ้นหนึ่งมาให้กับเรกกะซึ่งเรกกะก็จำได้ว่าเครื่องประดับชิ้นนี้เป็นของสึคิคาเกะเขาก็เลยรีบวิ่งออกไปดูแล้วเขาก็ได้เจอกับสึคิคาเกะกำลังเดินเร่ร่อนอย่างไร้จุดหมายอยู่เรกกะก็เลยรีบพาเธอกลับมาปฐมพยาบาลและด้วยสภาพร่างกายของเธอตอนนี้ที่ยังไม่หายบาดเจ็บดีสึคิคาเกะก็คงต้องพักงานปราบปีศาจไปก่อนความสวยยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตาที่บอดไปข้างตัดมาทางด้านใจกลางป่าที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่กลุ่มเหล็กไหลกำลังสู้อยู่กับอสูรยักษ์ตัวหนึ่ง พวกเหล็กไหลเสียกำลังพลไปมากมายแต่ไอ้ยักษ์ตัวนี้มันก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่มันก็สะบักสะบอมมากเหมือนกันจากนั้นในระหว่างที่กำลังเดินทางพวกเรกกะก็ได้เจอกับปีศาจน้อยที่แสนจะใจดีกำลังบาดเจ็บหนักมา แถมที่ร่างกายของปีศาจน้อยก็เหมือนว่าถูกใครบางคนดัดแปลงมาด้วย ก่อนหน้านี้ปีศาจน้อยถูกพวกเหล็กไหลจับตัวไป พวกเล็กกะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของพวกเหล็กไหลนี่แหละ จากนั้นปีศาจน้อยก็ได้กลายร่างเป็นไททันยักษ์แบบไม่มีปีไม่มีขลุ่ย พวกเรกะพยายามจะใช้ไม้อ่อน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้พูดคุยกันไม่รู้เรื่องซะแล้ว พวกเรกะก็เลยต้องใช้ไม้แข็งทำให้ปีศาจน้อยสงบลงด้วยการใช้ดาบฟัน
おじさん、ごめんなさい。
แต่ปีศาจน้อยก็ไม่ได้ติดใจอะไร ซ้ำยังขอบคุณพวกเรกะด้วยซ้ำที่ทำให้มันหลุดจากคำสาปนี้ไปได้ แต่ปีศาจน้อยก็สิ้นใจไปซะก่อนที่จะได้เล่าความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันกันแน่ แต่เรกะก็มั่นใจว่าเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับพวกเหล็กไหลอย่างแน่นอน เรกะก็เลยตัดสินใจที่จะแอบไปสืบข้อมูลที่ฐานทัพของพวกเหล็กไหล แล้วเขาก็ได้เจอกับเหล็กแดงที่ดูเท่และน่าจะเก่ง เพราะการ์ตูนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ เราสามารถตัดสินฝีมือของตัวละครจากรูปลักษณ์ภายนอกได้ แต่อาจจะยกเว้นเรื่องวันพีซหน้าตานี่อย่างตัวประกอบแต่ฝีมือนี่อย่างบอสเลย เรกะก็เลยคิดว่าคงจะเจองานช้างเข้าซะแล้ว แต่ก็โชคดีที่เหล็กแดงรู้สึกไม่มั่นใจในแนวทางขององค์กรอีกต่อไป เขาก็เลยเล่าความจริงให้เรกะฟังทั้งหมด แล้วก็ได้พาพวกเรกะไปที่ห้องทดลองลับขององค์กร เหล็กแดงได้บอกว่าพวกปีศาจบางส่วนที่ออกมาอาละวาดอยู่ตอนนี้ ก็เป็นผลงานการสร้างของพวกเหล็กไหลนี่แหละ แต่ก่อนที่พวกเรกะจะทำลายห้องทดลองนี้ทิ้ง เกนไนนักวิทยาศาสตร์ของพวกเหล็กไหลก็ได้ออกมาโวยวายว่าจะบ้าเหรอกองทัพลูกผสมระหว่างมนุษย์และปีศาจนี่แหละที่จะเป็นกำลังสำคัญในการปราบพวกปีศาจลงได้ ลูกผสมระหว่างมนุษย์และปีศาจจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก แต่เหล็กแดงก็ได้บอกว่าการทดลองนี้ยังไม่สมบูรณ์ บางครั้งมนุษย์ที่ได้รับพลังของปีศาจไปก็จะกลับลำเอาพลังไปใช้ในทางที่ผิดอย่างบูไรเป็นต้น และบางทีก็เป็นจิตใจของปีศาจที่เป็นฝ่ายควบคุมร่างกาย แต่เกนไนก็ได้บอกว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มันก็ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว พูดจาเหมือนจะดูดี แต่ถึงขั้นปล่อยตัวทดลองไปอาละวาดเพื่อเก็บข้อมูล แบบนี้มันไร้ศีลธรรมเกินไป เรกะก็เลยโกรธมาก แล้วก็เลยพังห้องทดลองนี้ทิ้ง
私も許せない。私たちも同じです。
ซึ่งเหล็กแดงก็ได้ตัดสินใจที่จะทรยศองค์กรนี้แล้ว เขาก็เลยไม่ได้ว่าอะไร เกนไนก็เลยเรียกปีศาจตัวเด็ดออกมาสู้กับพวกเรกกะ
なんだこいつは。山よ、こやつらを始末せ。
แต่ปีศาจตัวนี้ร่างเดิมของมันเป็นผู้หญิง พอมันเห็นมนุษย์ผู้หญิงคนอื่น มันก็เลยนึกถึงร่างเดิมของมันขึ้นมา มันก็เลยคุ้มคลั่ง จนเกนไนควบคุมมันไม่ได้ จากนั้นมันก็ได้ระเบิดความโกรธใส่เกนไน โทษฐานที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นอมนุษย์ที่มีรูปร่างอุบาทอย่างเหลือเชื่อ ถ้ายังพอมีความเป็นคนอยู่บ้าง อย่างบุไรก็ว่าไปอย่าง จากนั้นเหล็กแดงก็ได้ปลดปล่อยให้ปีศาจตัวนี้พ้นจากความเศร้าโศก หลังจากจัดการกับปีศาจเสร็จแล้ว เหล็กแดงก็จะพาพวกเรกกะไปจัดการกับยาฉะหัวหน้าขององค์กร แต่เหล็กขาวก็ดันโผล่มาขวาง แล้วก็อย่างที่พอจะเดากันได้ เหล็กแดงก็เลยจะอยู่รับมือเพื่อให้พวกเรกกะได้ไปลุยกับยาฉะ ยาฉะเป็นมนุษย์ที่ได้รับการดัดแปลงให้มีพลังของอสูร มันจึงแข็งแกร่งมาก พวกเรกกะรับมือกับมันอยู่สักพัก เหล็กแดงก็ได้ตามมาช่วย จัดการกับเหล็กขาวได้เร็วดี และพอได้เห็นหน้าตาที่แท้จริง ฮารุกะก็จำมันได้ในทันที ว่ายาชะนี่แหละก็คือจอมเวทที่ทำให้เธอกลายเป็นเด็กกำพร้า แล้วก็เปลี่ยนเธอให้กลายเป็นมนุษย์ครึ่งอสูร ซึ่งยาชะเองก็จำได้ และสาเหตุก็คือ พ่อแม่ของฮารุกะไม่ยอมเข้าร่วมกับองค์กรของมัน แล้วไหนๆก็ไหนๆฮารุกะก็อยู่ตรงนี้แล้ว ยาชะก็เลยชวนฮารุกะเข้าร่วมกับองค์กรของมันซะเลย คิดอะไรอยู่วะ ใครมันจะไปยอมเข้าร่วมกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ของตัวเองฟะ ฮารุกะก็เลยปรี๊ดแตกแล้วก็ได้แปลงร่าง แล้วก็ได้ใช้เขาของเธอแทงเข้าไปที่หัวใจของยาชะ
村人の恨み許さない。
และแล้วพวกเรกะก็จัดการกับยาฉะลงได้ แต่ถึงแม้อสูรเทียมจะหมดไป แต่อสูรจริงยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ปราบปีศาจของพวกบัวแดงก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ทั้งๆที่การเอาพลังของพวกปีศาจมาใช้ มันเป็นแนวคิดที่เข้าท่ามากในเรื่องเดวิลแมนแท้ๆ แต่พอมาอยู่ในเรื่องนี้กลับกลายเป็นดูชั่วร้ายมากซะงั้น แต่ก็ช่างมัน เพราะมันเป็นคนละเรื่องกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ